สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมจุด อีกหนึ่งโซนของ Endoo Farm Rak นะครับซึ่งเป็นสวนของเรานะครับ ก็จุดตรงนี้นะครับ จะทำเป็น เล็กแคบชัดนะครับคำว่าเล็ก คำว่าแคบคำว่าชัดก็คือว่าเราจะกำหนดโซนโซนหนึ่งนะครับแล้วเราก็ค่อยๆทำไปนะครับโดยที่โซนที่เรากำหนดจะทำนั้นนะครับเราก็จะปลูกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้เศรษฐกิจและก็พืชอายุสั้นนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีสระนะครับซึ่งสระนี้ก็จะ มีความลึกอยู่ตรงกลางนี้นะครับจะอยู่ประมาณที่ ราวๆ5 เมตรนะครับแล้วก็ ไล่ตามระดับนะครับ5 เมตร4 เมตรแล้วก็มีตะพักน้ำนะครับ2ชั้นนะครับซึ่งเราขุดมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับหลังจากที่ขุดแล้วนะครับเราก็เริ่มปลูกกล้วยนะครับตามขอบ สระนี้นะครับเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ปลูกทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับซึ่ง จากแผนที่เราจะทำเล็ก แคบชัดนะครับตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เมื่อคืนนี้นะครับก็มานอนเต็นท์ที่นี่นะครับได้รับบรรยากาศโอโซนบริสุทธิ์นะครับ นี่นะครับซึ่งเล็กแคบชัดจะเห็นว่านี่คือ ต้นไม้เศรษฐกิจครับคือไม้แดงนะครับแล้วก็จะมีการปลูกตะไคร้นะครับแล้วก็มีไม้ผลนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตามขอบเนี่ยนะครับ เราได้ มีการปลูก หญ้าเนเปียไว้นะครับ แล้วก็จะมี ไม้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับคือไม้แดงไม้พยุงนะครับแล้วก็พวก แคมีกล้วยนะครับ ถังนี้นะครับก็จะเป็นถัง น้ำหมักชีวภาพหน่อกล้วยนะครับซึ่งเราได้ ทำมาไว้นะครับไว้บำรุงดินนะครับซึ่งตามขอบเนี่ยจะเห็นว่าเราได้เอาฟางคลุมนะครับแล้วก็มีการเอาปุ๋ยคอกนะครับมาโรยใส่นะครับ จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับตามขอบเนี่ยนะครับก็จะมี ไม้ที่หลากหลายนะครับแต่ยังไม่หลากหลายมากเท่าที่ควรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มที่จะ เตรียมพวก ต้นมะละกอนะครับแล้วก็กะเพรา นะครับมะเขือนี่นะครับอันนี้ก็มีมะเขือพวงเขาปลูกไปก่อนแล้วนะครับนี่มีกล้วยนะครับกล้วยก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับประมาณ 6-8 เดือน นะครับมีแคนานะครับ แล้วก็จะมีพริกนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับก็มะเขือเทศตอนนี้เราได้เตรียม เอาไว้แล้วนะครับอีกสักพักนะครับถ้าเกิดว่าโตเราก็จะเริ่มทยอยปลูกนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีกล้วย นี่นะครับ นี่พยุงนะครับโตค่อนข้างสวยงามมากนะครับนี่นะครับ ซึ่ง การทำเล็กแคบชัดนี้นะครับเราก็ สามารถทำได้โดยกำหนดจุดโซนเล็กๆนะครับอาจจะเป็นรอบสระ ที่เราขุดขึ้นมานะครับสระเล็กๆนะครับแล้วเราก็เริ่มทำแต่ว่าตรงจุดนี้นะครับ เราขุด สระเนี่ยนะครับ น่าจะ ตรงพื้นที่บริเวณนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณไร่กว่าๆนะครับเพราะนั้นขุดสระนี่ก็เกือบประมาณ ไม่ถึงไร่นะครับแต่ว่าดินที่ได้จาก การขุดสระเนี่ยก็เอามา ไว้ตามขอบสระใช่ไหมครับเพราะนั้นตามขอบสระนี่ก็เป็น พื้นที่อย่างดีนะครับที่เราจะทำเล็กแคบชัดนะครับก็คือปลูกไม้ผลปลูกไม้เศรษฐกิจปลูกไม้อายุสั้นนะครับเนี่ยตามขอบเนี่ยนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าช่วงที่เราขุดแล้วนะครับเนื่องจากว่าดินสระเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะนั้นวิธีการบำรุงดินนี้ก็สำคัญนะครับผมใช้วิธีการก็คือเอาฟางมาคลุม นะครับ ซึ่งครั้งแรกหลังจากที่ขุดสระแล้วนะครับเอาฟางมาคลุม นะครับก็ผ่านระยะเวลาไปประมาณ 5-6 เดือนก็ย่อยสลายหมดนะครับตอนนี้ก็เป็นครั้งที่2นะครับที่ เราได้เอาฟางมาคลุมนะครับ ช่วงที่เอาฟางมาคลุมก็มีการปลูก ไม้ ไปด้วยปลูก ต้นกล้วยไปด้วยนะครับนะก็มีหลากหลายชนิดนะครับก็ มีการย่อยสลายแล้วก็ตายไปบ้างนะครับหลังจากที่ให้ผลผลิตไปนะครับ พวกพืช อายุสั้นนะครับ นี่จะเห็นว่านี่คือตรงจุดนี้นะครับเนี่ยตรงจุดนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากนะครับว่า เราเนี่ยนะครับกำหนด พื้นที่ที่จะทำเล็กแคบชัดเนี่ยนะครับ ไว้ สำหรับที่เราสามารถจะทำได้นะครับ ก็คือ เราสามารถปลูกวันละต้น2ต้นได้เลยนะครับเนี่ยนะครับซึ่งดินที่เราได้จากขอบเราได้จากการขุดสระเนี่ยนะครับเราก็เอามาไว้ ตามขอบสระตามขอบบริเวณพื้นที่นะครับตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า นี่ผม ฉาย ให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับเห็นไหมนะครับว่าตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นทางเดินนะครับ ก็ในอนาคตนะครับเดี๋ยวเราจะปลูก พริกไทยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพลู เหลืองนะครับในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้ก็รอให้ต้นไม้ตามขอบต่างๆนั้นโตสูงขึ้นมานิดหนึ่งให้เป็นร่มเงานะครับเพราะว่า พริกไทยหรือว่า พลูเหลืองเนี่ยชอบ ความร่มเงานะครับ ก็อาจจะมีร่มเงานะครับไม่ค่อยมากนะครับเพราะนั้นก็พอดีนะครับต้นไม้โตพอดี ตามขอบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านเห็นนะครับเนี่ยตามขอบนี้เนี่ยเราได้ปลูก ต้นขี้เหล็กเอาไว้นะครับระยะการปลูกก็จะอยู่ที่ ประมาณ50เซนนะครับความห่างนะครับแล้วก็ตาม ขอบรั้วนะครับซึ่งติดกับเขตแดนของคนอื่นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบเมตรได้นะครับนี่ก็ปลูกไปถึงนู่นเลยนะครับจะเห็นนะครับว่า เล็กแคบชัดของเราเนี่ยนะครับ จะมี พืชที่ตอนนี้ยังอาจจะไม่หลากหลายมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าช่วงแรกๆที่เราทำเล็กแคบชัดนั้นนะครับ ก็มีพืชอายุสั้นนะครับให้ผลผลิตนะครับแล้วก็ ล้มหายตายจากไปนะครับก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย นะครับตอนนี้ เราก็เริ่มเอาฟางมาคลุมไว้นะครับ รอบที่2นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะ เอาน้ำหมักชีวภาพหน่อกล้วยนะครับ รวมทั้งน้ำหมักจาวปลวกนะครับมารดนะครับซึ่งน้ำหมักเหล่านี้นะครับก็จะช่วยทำให้การปรับสภาพดินนั้นนะครับดีขึ้นนี่นะครับจะเห็นว่า มีทั้งมะพร้าวนะครับมีหลากหลายนะครับ ครับ เพราะนั้นเนี่ยการจำกัด โซนนะครับที่เราจะทำเล็กแคบชัดนั้นนะครับ เราค่อยๆทำนะครับเราประเมินดู กำลังของตัวเองว่าเราสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆ ทำนะครับ อย่างผมเองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า อาศัยช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับก็มาทำนะครับเพราะนั้น บางครั้งวันเสาร์เนี่ยไม่ว่างนะครับอาจจะติดภารกิจงานประจำนะครับแต่ว่าก็จะอาศัยช่วงเวลาตอนเย็นของวันเสาร์นะครับ ก็มานอนที่นี่นะครับซึ่งตอนนี้ <laughs> ที่สวนของเราในจุดนี้นะครับเราก็ทำศาลาเอาไว้หลังหนึ่งนะครับสำหรับ ได้มาพักกางเต็นท์นอนนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับเหมือนที่ ผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าการทำเกษตรเนี่ยไม่จำเป็นต้องเร่งมากนะครับค่อยๆทำไปตามกำลัง ของตัวเองนะครับ การทำเกษตรนี้ไม่จำเป็นต้องเร่งทำจนสุขภาพเราไม่ดีนะครับ เราต้องทำให้คิดว่า เราทำแล้วมีความสุขนะครับทำตามกำลังตามสภาพ เวลาตามกาลเวลาที่มันเอื้ออำนวยนะครับแล้วก็ตาม วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับนี่นะครับก็ ค่อยๆทำไปนะครับนะค่อยๆทำไปนะครับ ก็จะให้ทุกท่านได้เห็น นะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับก็ จะไม่แห้งนะครับด้วยเหตุผลว่าเรามีบ่อบาดาลนะครับก็เติมเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ก็มีปลาหลากหลายชนิดนะครับตอนนี้ก็ปล่อยไปได้ประมาณ 4-5-6 เดือนแล้วนะครับก็มีปลา ครับแต่ก็ไม่ได้จับมากินเท่าไหร่นะครับก็ เอาไว้สักพักหนึ่งนะครับนี่นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้จะเห็นชัดนะครับว่าตอนช่วงแรกๆนะครับที่เราได้เอาฟางมาใส่เนี่ยนะครับเราก็ นะครับนี่เราก็เอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายมาใส่ ครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับที่ เราอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่า พัฒนาการของการทำเล็กแคบชัด หรือการทำเกษตรของเรานะครับที่สวนเอ็นดูฟาร์มรักของเรานั้นนะครับ เราก็ ทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ถ้าใครได้ติดตาม ช่องเอ็นดูฟาร์มรักนะครับ ของเรานะครับแล้วก็ได้ดูพัฒนาการของการทำสวนของเราตั้งแต่เริ่มต้นซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับจนปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีผลิตผลนะครับต้นไม้เริ่มเจริญเติบโตเนี่ยจะเห็น ว่าสวนของเราเนี่ยนะครับค่อยๆทำนะครับเราก็ ไม่ได้จ้างใครมา ขุด หลุมปลูกต้นไม้นะครับเราทำเองทั้งหมดนะครับยกเว้นเราใช้ เครื่องยนต์นะครับมาขุดก็ พวกรถ ขุดดินนี่นะครับเราต้องจ้างเขานะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยส่วนมากเราจะทำเองนะครับเนี่ยนะครับ ก็ เราก็ไม่ได้ทำวันเดียวนะครับเราค่อยๆทำมาเรื่อยๆนะครับซึ่ง จากจุดนี้นะครับจะเห็น พัฒนาการของ สวนเราในโซนนี้นะครับจะเห็นภาพว่า มันเริ่มที่จะสวยงามแล้วนะครับ แม้ว่า ช่วงนี้นะครับจะเข้าสู่ฤดู ร้อนแล้วนะครับนะฮะหลายคนก็บอกว่าอาจเป็นฤดูหนาวอยู่นะแต่จริงๆแล้วนะครับ ฤดูหนาวบ้านเรานี่ก็ ไม่แตกต่างจากฤดูร้อนเท่าไหร่นะครับนี่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็บรรยากาศดีนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเราปูฟางนะครับแล้วก็เอา ขี้วัวขี้ควายนะครับมาใส่นะครับเสร็จแล้วก็มีการบำรุง เรื่องของน้ำหมัก ชีวภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก หน่อกล้วยน้ำหมักเจ้าปลวกนะครับแล้วก็ น้ำหมักที่เราผสมเองนะครับก็ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับหรือสารเคมีใดๆนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับคนที่คิดอยากจะทำเกษตร นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ก็อยากแนะนำให้ทุกท่านทำอย่างนี้ครับก็คือว่าเรากำหนดโซนไว้เล็กๆนะครับ ก็ดูกำลังของเรานะครับว่ากำลังของเรามีขนาดไหนที่ทำแล้วไม่เหนื่อยนะครับการทำเกษตรควรทำให้มีความสุขด้วยนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วเหนื่อยนะครับ แล้วก็ทำตามเขานะครับหรือ ทำจนเกินกำลังของเรานะครับแล้วก็จะเหนื่อยเปล่ายิ่งถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จด้วยก็จะยิ่งท้อไปนะครับเพราะนั้นก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับก็คือกำหนดโซนกำหนดเขตพื้นที่ที่คิดว่าเราจะทำนะครับหลังจากนั้นก็ ดูด้วยนะครับว่าตรงเขตที่เรากำหนดจะทำนั้นนะครับโซนที่เราจะทำนั้นนะครับต้องใกล้น้ำด้วยนะครับเพราะว่าน้ำสำคัญนะครับหรือไม่ก็สะดวกสบายต่อการ มีระบบน้ำนะครับมาช่วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มปลูกได้เลยนะครับอยากปลูกต้นไหนอะไรยังไงก็ปลูกเลยนะครับโดยเฉพาะกล้วยนะครับควรจะปลูกแรกๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นควรจะมีการบำรุงดิน นะครับซึ่งการบำรุงดินก็มีวิธีที่หลากหลายนะครับก็สามารถที่จะเซิร์ช ข้อมูลจาก YouTube ช่องอื่นๆได้นะครับซึ่งก็ทุกวันนี้ก็มีหลากหลายนะครับเราก็มาทำนะครับ ซึ่งวิธีการทำนั้นนะครับก็ค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับ ซึ่งเราก็ทำตามกำลังตามเวลาของเรานะครับ แล้ว ผลนะครับที่เราได้ทำนั้นนะครับก็จะส่งผล ทำให้เรานั้นมีความสุขนะครับ ซึ่งบางครั้งนี่หลายคนบอกว่าทำเกษตรนั้นไม่รวยหรอกนะครับก็จริงนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร่ำรวยด้วยเงินทองนะครับแต่ว่าก็ ร่ำรวยด้วยความสุขนะครับร่ำรวยด้วย มิตรภาพซึ่งมิตรภาพนั้นก็อาจจะไม่ใช่ เป็นสิ่งที่มีชีวิตแต่เป็นมิตรภาพที่เกิดจาก การ แรงจิตแรงใจนะครับระหว่างผลผลิตที่เราสร้างขึ้นนะครับกับความรู้สึกดีๆของเราที่เกิดมีความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับก็ ทุกท่านนะครับก็ ทำได้เลยครับอย่าเสียเวลานะครับหรืออย่า สองจิตสองใจที่จะไม่ทำนะครับเพราะนั้นก็ใครมีพื้นที่นะครับใครมีกำลังใครมีเวลาก็ ทำเลยครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับก็สำหรับวันนี้นะครับช่วยดูฟาร์มรักก็ ฝากไว้ให้กับทุกท่านได้แลกเปลี่ยนบรรยากาศซึ่งกันและกันนะครับก็ขอฝาก ช่อง Endoo Farm Rak ไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ